ก่อนอื่นเนี่ยก็ขอรีวิวกันก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่เข้าเกมวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ คุณผู้ชมก็จะเจอกิจกรรมหอคอยผู้กล้าแรมเพจซื้อ หนึ่ง คุ้มถึง ยี่สิบแปด แฟชั่นสีสีนะครับผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ซึ่งในหน้ากิจกรรมนี้ครับ ก็จะเป็นหน้าตากิจกรรมแบบนี้เลยนะครับ โอ้เสียงดังเสียงดัง ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยครับผมเพียงแค่สุ่มเอาโทเค็นสี่โทเค็นนะครับ เพื่อที่จะนำมาแลกกับชุดตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็สามารถลองมาเล่นลองมาดูกิจกรรมนี้ได้ครับ และชุดตัวนี้เนี่ยก็มีพวกอุปกรณ์แปลงกายนะครับผมนี่สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนร่างได้ในขณะที่เราอยู่ในเกมนะครับผมแล้วก็มีท่าทาง ท่าทางเต้นแบบกลุ่มนะครับผมไม่ว่าเราจะเต้นในหน้าล็อบบี้หรือว่าเราจะเต้นใน map เนี่ยก็สามารถกดเข้าร่วมเต้นด้วยกันพร้อมกันได้นะครับ แล้วก็แอนิเมชันปรากฏตัวนะครับ ก็จะเป็นท่านี้เลยนะฮะและเอฟเฟกต์ที่เท้านะครับผม และยังไม่จบฮะก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีชุดเสื้อผ้าได้ด้วยนะครับ นี่เปลี่ยนทั้งหมวกแว่น หน้าเสื้อกางเกงรองเท้า หรือว่าทั้งเซตเลยก็ได้นะครับผมก็มีสีสีด้วยกันเนาะคุณผู้ชมก็สามารถมาดูมาเลือกได้ครับผมใครที่ได้ ชุดนี้ก็ได้หลายอย่างเลย ส่วนกิจกรรมต่อมาครับผมคือกิจกรรมเพกาซัสผัดถิ่นนะครับ อันนี้ก็หมดเขตวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เนาะใครที่เข้ามากิจกรรมท่านนี้ก็จะเจอกับกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะมีแอนิเมชันท่าเข้าหน้าล็อบบี้หรือว่าท่าแอนิเมชันตอนที่เราชนะได้ เอ็ม วี พี นะครับผม และยังได้สกายวิ่งอีกด้วยนะครับ ใครที่อยากได้เนี่ยก็สามารถมาสุ่มได้เลยนะ กิจกรรมนี้เนี่ยก็หมดเขตวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นครับ สกิลที่คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยเข้าใจผิดกันนะครับ ก็คือสกิลของตัวละครมาโร่นะฮะ ซึ่งสกิลของตัวละครตัวนี้นะครับ ทางหน้าของ GM เนี่ยก็ได้เขียนว่าเพิ่มความเสียหายตามระยะห่างสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์และศัตรูที่ติด mark เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผม และนี่คือเปอร์เซ็นต์ความเสียหายทั้งหมดของสกิลตัวละครตัวนี้นะครับผม และนี่คือสิ่งที่คุณอาจจะเข้าใจผิดนะครับ คือคำว่าศัตรูที่ติดสถานะ mark จะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการ mark นะฮะ ซึ่งไอ้คำว่า mark นะครับคุณผู้ชมในเกม Free Fire ตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ สาม สกิลที่เป็นการ mark นะครับ สกิลตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นสกิลของโมโคนะฮะ ก็จะเป็น mark สีเขียวนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นชิโร่นะฮะ สกิลของชิโร่นะครับผม mark ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือสกิลของคู่หูครับ คือสกิลของเดรกินั่นเองฮะ สถานะ mark ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะครับคุณผู้ชม และในสามสกิลนี้ครับก็มีคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าสกิลของมาโร่เนี่ยทำงานกับสกิล mark ตัวไหนบ้างนะฮะ ซึ่งสกิลที่ทำงานกับสกิลมาโร่เนี่ยสกิลตัวแรกเลยก็คือสกิลของโมโคนะครับ ปกติเนี่ยจะยิงเข้านัดละ ยี่สิบเก้า หน่วยนะครับคุณผู้ชม นี่ยิงกี่ครั้งกี่ครั้งก็ ยี่สิบเก้า หน่วยนะครับผมแต่ถ้าหากว่าโดนกลาง mark ของโมโคปุ๊บ damage ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ หน่วยนะครับคุณผู้ชม mark หายปั๊บก็จะกลับมา ยี่สิบเก้า หน่วยเหมือนเดิมนะฮะ ส่วน skill ต่อมาที่ทำงานด้วยนะครับผมก็คือ skill ของชิโร่นะ ตอนยิงปกตินะครับก็จะยิงเข้า ยี่สิบเก้า หน่วยเหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยยิงอีกครั้งก็ ยี่สิบเก้า หน่วยนะครับ ถ้าหากว่าโดนการ mark ปุ๊บ อ่ะก็จะเป็น สามสิบ หน่วยนะครับ พอ mark ของชินโร่หายแล้วเนี่ยก็จะกลับมา ยี่สิบเก้า damage เหมือนเดิมนะฮะ ส่วน skill ที่ไม่ทำงานกับ skill ของมาโร่นะครับผมก็คือ skill ของคู่หูเรกิครับ ตอนที่ยิงปกตินะครับ damage จะเข้าอยู่ที่ ยี่สิบเก้า หน่วยนะครับผมยิงกี่รอบก็ ยี่สิบเก้า หน่วยนะ แต่พอมีการ mark ของเดรกิขึ้นมาครับ damage มันก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า หน่วยเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่า ต่อให้มี skill เดกิกับไม่มี skill เนี่ย skill ชิโร่ก็ไม่ทำงานด้วยนะครับผม อันนี้ก็เตือนคุณผู้ชมหลายๆท่านเนาะใครที่เอา skill มาโร่มาร่วมกับ skill ของเดรกิเนี่ย skill มันก็จะไม่ทำงานร่วมกันนะครับส่วนต่อมาครับผมคือปืนที่ไม่ทำงานกับ skill ของมาโร่นะครับอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะปืนแรกคือลูกซองยาว เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ครับซึ่งปืนนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำงานกับ skill ของมาโร่ได้นะส่วนต่อมาคือปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ครับผมหรือว่าลูกซองควงนั่นเองครับปืนนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำงานกับ skill ของมาโร่ได้เช่นกันครับปืนที่สามครับคือปืนซองชั้นเองครับก็ไม่สามารถที่จะทำงานกับ skill ของมาโร่ได้เช่นกันนะปืนที่สี่ก็อีกแล้วครับก็เป็นสเปซนะฮะและปืนที่ห้าก็คือ Max เซเว่น นั่นเองครับก็ไม่สามารถที่จะทำงานกับ skill ของมาโร่นะครับและสุดท้ายของหมวดลูกซองครับผมก็คือปืน เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดสาม หรือว่าลูกซองพกนั่นเองครับผมก็เอาง่ายเลยฮะ skill ของมาโร่เนี่ยไม่ทำงานกับปืนประเภทลูกซองทุกกระบอกนะครับเอออันนี้ก็เตือนคุณผู้ชมหลายๆท่านเลยนะใครที่เอา skill ของมาโร่มาเล่นด้วยเนี่ยแล้วไปจับปืนลูกซองอะไรเงี้ยเออ skill มาโร่ก็จะไม่ทำงานด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆให้กับคุณผู้ชมดูก่อนแล้วกันครับอ่ะผมจะใช้ลูกซองยาวแล้วกันและที่สำคัญเลยก็คือ skill ของมาโร่นะครับตอนที่ยิงไปที่ตัวนะครับผม damage จะเข้า ยี่สิบห้า นะฮะไม่ว่าจะยิงกี่ครั้งก็เข้า ยี่สิบห้า damage นะครับผมแต่ถ้ามีการ mark ขึ้นมานะครับ damage ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมปืน Mag เซเว่นก็เช่นกันนะยิงกี่ครั้งกี่รอบเนี่ยก็เข้า damage ที่ ยี่สิบ นะครับแต่พอมีการ mark ขึ้นมาปุ๊บอ่า damage ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ ตามเคยนะครับผมไม่มีการพัฒนาไปไหนนะ เท่าเดิมทุกอย่างนะครับและตัวอย่างสุดท้ายแล้วกันครับคือลูกซองควงนั่นเองฮะปืนยอดนิยมเลยปืนนี้ตอนที่ยิงปกตินะครับ damage จะเข้าที่ สิบเจ็ด damage นะครับคุณผู้ชมแต่ถ้ามีการ mark ขึ้นมาปุ๊บ อ่า damage ก็จะเข้าอยู่ที่ สิบเจ็ด เหมือนเดิมนะฮะพอ mark หายปุ๊บ อีกทีก็ สิบเจ็ด damage เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมใครที่เล่น skill ของมาโร่อยู่แล้วเนี่ยก็รู้เรื่องนี้ไว้ก็ดีนะครับ และยังไม่จบแค่นะครับก็ยังมีปืนอื่นอีกด้วยนะปืนต่อมาก็จะเป็นปืนที่เจ็ดนะครับผมก็คือ Mini Uzi นั่นเองฮะยิงปกติ damage จะอยู่ที่ สิบสี่ damage นะครับผมแต่ถ้าหากว่าโดนการ mark ขึ้นมา damage ก็จะอยู่ที่เดิมนะครับไม่มีการขึ้นเป็น สิบห้า สิบหก damage นะครับผม damage ก็อยู่ที่ สิบสี่เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ผมก็เอา skill มานะไม่ใช่ว่าไม่เอามานะครับปืนที่แปดครับผมคือปืนวิกเตอร์ฮะ อันนี้ผมก็จะลองกระบอกเดียวก่อนนะยิงปกติจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม damage นะครับ ทีนี้ก็ใส่ mark ขึ้นมา พอยิงปั๊บก็ ยี่สิบสาม damage เหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ และโหมดปืนคู่ก็เช่นกันนะครับผมปกติจะยิงเข้าที่ สิบเจ็ด damage นะครับ ทีนี้พอมีการ mark ขึ้นมา ก็จะเข้า damage ก็จะเข้าอยู่ที่ สิบเจ็ด damage เช่นเคยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะส่วนปืนที่เก้าครับก็คือปืน ยู เอส พี ฮะซึ่งปืน ยู เอส พี นะครับก็จะมีอยู่สองแบบนะก็จะมีแบบปืนเดี่ยวแล้วก็ปืนคู่นะครับ ซึ่งแบบปืนเดี่ยวเนี่ยตอนยิงปกตินะครับ damage จะอยู่ที่ ยี่สิบ damage นะแต่พอมีการ mark ขึ้นมา damage ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ damage เช่นกันครับส่วนแบบปืนคู่เนี่ยก็เช่นกันนะครับคุณผู้ชมปกติเนี่ย damage จะเข้าที่ ยี่สิบ เหมือนกันนะแต่พอมีการ mark ขึ้นมาก็ damage ก็อยู่ที่ ยี่สิบ damage เหมือนกันเลยนะครับผมทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบคู่นะครับปืนที่สิบครับผมก็คือปืนพก เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับผมอันนี้ก็ไม่มีตัวอย่างนะเพราะว่าหาปืนไม่ได้นะครับผมแต่ว่าผมก็ตีไปเลยว่ามันเป็นปืนคู่ที่ไม่สามารถที่จะทำงานกับ skill ของมาโร่ได้นั่นเองครับ และสุดท้ายคือปืนที่ สิบเอ็ด จี สิบแปด นะครับคุณผู้ชมปืนนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำงานกับ skill ของมาโร่ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยไม่เห็นภาพผมทำให้ดูเลยแล้วกันครับยิงปกติเนี่ยจะเข้าอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด damage นะฮะแต่พอมีการ mark ขึ้นมาครับ damage ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมไม่มีการพัฒนาไปไหนนะ และนี่ก็คือ สิบเอ็ด ปืนที่ skill มาโร่ไม่ทำงานด้วยนะครับผมซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยผมตอบเท่าที่ผมรู้นะส่วนปืนอื่นๆที่ทำงานด้วยเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับผมใครที่อยากเล่น skill มาโร่เนี่ยก็เล่นปืนตามที่ผมแนะนำมาตามนี้นะครับแน่นอนว่า skill มาโร่ทำงานด้วยอย่างแน่นอนฮะและผมก็ขอยกตัวอย่างเช่นปืนฟาร์มาสตัวนี้ครับ damage ปกติจะอยู่ที่ สามสิบสี่ damage นะครับผมยิงกี่ครั้งก็ สามสิบสี่ damage นะแต่พอมีการ mark ขึ้นมาปั๊บ damage ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้า damage นะครับผมอันนี้คือ skill ที่ทำงานกับปืนนะหรือจะเป็นปืนประเภท snipe นะครับผมยิงนัดแรกก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมดอกที่สองก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหมือนเดิมนะฮะแต่พอมีการ mark ขึ้นมาปั๊บ damage ก็เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด damage นะครับผมอันนี้คือ skill ที่ทำงานกับปืนนะฮะ และตัวอย่างสุดท้ายเลยเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสงสัยนะครับผมก็คือปืนประเภท เอส เอ็ม จี นะครับผมก็จะยกตัวอย่างปืน เอ็ม พี สี่สิบ แล้วกันครับยิงปกติเนี่ย damage จะเข้า ยี่สิบห้า damage นะแต่พอมี mark เข้ามา support ปุ๊บอ่า damage ก็จะเพิ่มเป็น ยี่สิบหก damage นะครับผมแต่พอ mark หายปั๊บ damage จะกลับมาเป็น ยี่สิบห้า damage นะฮะโอเคประมาณนี้นะครับผมการรีวิวปืนคู่กับ skill ของมาโร่เนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วกันครับผมใครที่อยากเพิ่ม damage ปืนเนี่ยก็สามารถเอาปืนพวกนี้ไปลองเล่นคู่กับ skill มาโร่ได้ครับและคุณผู้ชมเนี่ยก็อย่าลืมเรื่อง mark คู่ต่อสู้ด้วยนะเออและก็เกือบลืมอ่าแล้วก็ปืนพวกนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือปืนที่ผมไม่แน่ใจว่ามันทำงานกับ skill มาโร่หรือเปล่านะผมคุณผู้ชมต้องไปลองเล่นเองนะครับโอเคซึ่งผมมองว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ